โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องและ เอฟ ซี ทุกๆคนเนาะมาพบมาพ้อกับสาวลาวเส้นเก่าเส้นเคยมื้อนี้สาวสิมาซื้อเครื่องสังฆทานเนาะพี่น้องนี่ก็คือ เครื่องสังฆทาน ที่เราจะเอาไปเข้าพรรษาเนาะ อ่า เครื่องสังฆทาน เดี๋ยวเราสิเลือกเบิ่งก่อน จับดีๆ มาพี่น้อง มาเบิ่ง เราสิเลือก ผ้าจีวรอันนี้เนาะ ผ้าจีวร หรือว่าผ้าห่ม ซึ่งได้ทั้งผ้าแพรเบี่ยงแล้วก็สายหัดเอวเครื่องครบสุดเนาะ แม่นบ่ผู้สาวส่ำน้อย เออตายเอาเอื้อยเพิ่นแหน่ลูก แหน่เอื้อยเพิ่นก็ยิ้มใส่กล้องแหน่เด้อ
แม่มันเป็นหยัง
โอ้ยผู้ตากล้องอะ นี่ก้นหม้องนี้ มันก็สิเห็นคือเก่า โอเคบ่เฮาเข้าเมืองอย่าลืมเนาะพี่น้อง ก่อนอื่นเฮาต้องปิดปากและล้างมือใส่เจล เพื่อป้องกันพยาธิโควิด ฮะเปลี่ยนหยัง ไป ไป ไปหาต้องเข้าไปหาผู้ห้องเฮาดูๆไปไป
พวกเราบอกไปช้าเจ้า
เจ้าอยากได้หยังนี่
เราบอกว่าธูปแล้วก็เทียน เทียนเราบ่ได้เขียนว่าเป็นเทียนเอาไปบูชาหรือเอาเทียนไปถวายเจ้านี่เลยเขา
เฮายังบ่แล้วกับเครื่องสังฆทาน เฮาสิไปข้างนี้ก็รถจันต้องมาข้างนี้พี่น้อง นี่ เราจะมา เบิ่งเนาะเครื่องสังฆทานเฮา รถโดยสารนั่นนั่น เบิ่ง โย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 อีพ่ออีแม่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย สาวลาวสิเบิ่งหาจีวรเนาะพี่น้อง หรือว่า อันนี้เนาะ เฮาสิเบิ่ง ก็ มีผ้าอันนี้เนาะ มีผ้ามันเอวนำเนาะ เฮาสิเลือกเบิ่ง สิมา สิเอาไปถวายเนาะพี่น้อง เอาโอ้เจ้า สิเอาไปถวายคือ อ้ายเพิ่นอยู่เมลเบิร์นเนาะเพิ่นเป็น ประธานที่เราจะถวายเทียนเข้าพรรษาแล้วก็สาวลาวก็สิซื้อเทียนเข้าพรรษาสาวลาวก็เป็นเจ้าภาพแล้วเพิ่นก็เป็นเจ้าภาพเนาะหากผู้ใดสนใจอยากเป็นเจ้าภาพร่วมสังฆทานนำสาวลาวก็เชิญได้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเฮาเฮาสิเบี่ยนก่อนพี่น้องตอนนี้เฮากำลังมาตรวจสอบเบิ่งเทียนเนาะอันนี้อันนี้ครูเท่าไดกันล่ะนี่ฮะต้นต้นนี้สองร้อยห้าสิบอ่ะแม่นเนาะ
ราคาติดอยู่เลย
เออคู่เท่าใดตัวนี้
ราคาบ่เออราคาน้ำมันเก่าเนี่ย
ว่า
สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้อยากอยากได้ตัวนี้ประมาณร้อยข่อยเบิ่งร้อยห้าสิบอยู่ทางในหั่นนะจักสีตัวใดก็บ่ฮู้แต่ทางในเนี่ยมีหม่องติดมีอยู่ตัวนี้สองร้อยสิบตัวนี้สองร้อยสิบตัวนี้
เจ้าสิเข้าตลาดน้ำเฮาอยู่
เออสีขาวอยู่แต่สิซื้อเทียนถวายเทียนเข้าพรรษาก่อนอ๋อเดี๋ยวเราสิซื้อก่อนเนาะพี่น้องอันนี้ก็สองร้อยสิบ
ทักเขาได้เกียรติติดอยู่
เจ็ดสิบเดี๋ยวคือว่า
บ่ แล้วเต็มเครื่องยาน่ะบ่มีแม่นบ่ บ่สัญญาเลย
เห็นว่า
เท่าไหร่วะของกินเนาะ
เพิ่นก็ ช่วงสิเข้าพรรษาเพิ่นก็สิขายเครื่องสังฆทาน
จักเท่าไหร่แล้ว
สิ สิประมาณขายดี
เออหกสิบเก้าพัน
สบายดีน้องจอยสบายดีเท่ากับเสา
หกสิบเก้า สบาย
สบายดีน้องวี
โอ้ไปอีหลาง่ายหิวเข่าทางนี้นะ
เนี่ยอันนี้เด้คู่เท่าไหร่จักข่อยข่อยเบิ่งทางในน่ะร้อยห้าสิบน่ะจักโตใดอันนี้
ร้อยห้าสิบ
สองร้อยซะ
นี่ก็ร้อยหกสิบเลย
นี่แต่ร้อยหกสิบบ่ตัวใดเปิดดูค่ะร้อยหกสิบน่ะอ๋อตัวนี้ต่างกันเนาะอันนี้
ร้อยหกสิบ อ่า
เห็นเนาะเห็นวะอันเดียวกันวะ
บ่
บ่ คนละอัน
นั่นแหละเครื่องเขาไว้ผมว่า เครื่องเจ้าบอดลีตัวนี้นี่บ่อันนี้ร้อยแปดสิบ
โอ้ตัวนี้ร้อยแปดสิบตัวนี้ร้อยหกสิบบ่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบพี่น้อง
อันนี้สองร้อยสิบ
สองร้อยสิบสองร้อยสิบนี่สีอ้วนๆเนาะเจ็ดนี่ร้อยหกสิบเดี๋ยวห้าสี่เอาสองคู่เนาะเดี๋ยวสี่เอาสองคู่พี่น้องสาราสิซื้อเสื่องสังฆทานแล้วก็เอาอย่างละคู่เนาะ น่ะสิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกัน ว่าเราต้องเลือกแบบใด หรือว่าแนวใดก็บ่ฮู้ เลือกซอยซะละเนี่ยพี่น้อง แต่ตัวนี้คือเลือกแล้ว เออ เหลืองก็ต้องเหลืองด้วยกันสิ เนาะพี่น้องเนาะ เหลืองก็ต้องเหลืองด้วยกันนี่ เอาเหลืองอึมซึมคือกันเนี่ยเหลืองงามเนี่ยพี่น้องอันนี้ สอง
แม่สีเขียวเขียวแม่
สองคู่ เพราะว่าเฮาสิเอาเครื่องไปถวาย ถวายเทียนค่ะเทียนเข้าพรรษาเนาะสองคู่ ฮะ
พ่อใหญ่ทางนี้มา
<laughs> เอาสองคู่
เราเงินกีบแล้วเงินบาท
เอาเงินบาท ก็ไหลเป็นเงินบาทหั่นละ
เงินบาทนะ
สองคู่ อันนี้ก็คู่หนึ่ง ตัวนี้หาผามัน <laughs> เออ เออ
เอาเห็นแล้ว
เออ สองเนาะอันนี้ก็ อันนี้ก็คือ เดี๋ยว เฮาสิเอา ผ้าไตรนำเนาะพี่น้องอันนี้ก็คือสอง อันนั้นก็คือสอง
หาใต้ซองบอก
โอ้ยจะ แม่นแม่น สองร้อยตัวเนาะ
ซองร้อยสิบนะครับ
เดี๋ยวเฮาสิเอาไป ตัวนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
คือเป็นสองร้อย ทำเป็นเบิ้ง
ทอนแปดร้อยแม่นแล้ว
ตอนนี้ หลังจาก สาวลาวใส่อันนั้นซื้อเครื่องสังฆทานแล้วเนาะ การน้องจ้อยแล้วก็ก็สาวคำสาวแล้วก็น้องวิ มากินเฟอ
แซ่บบ่ลูก
มาดิจะเลี้ยวมาเบิ่งดูค่ะ พี่ดาห้องพี่น้องกินข้าวเนี่ย
มากินเพื่อนน้ำกันนะพี่
ป้าเจ้าเหตุคำใหญ่เลยลูก มาพี่ มาพี่น้อง
มาก็เตยจอยมีแต่แนวอยากอยากกินอยากได้อู้ยอย่างงอพุ่นแหละ
<laughs> จะกินอยากได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขากินข้าวแล้วเขาจึงสิเข้าตลาดเนาะพี่น้อง ตอนนี้ฝนก็ตกพี่น้องเลย
ก็เห็นภาพ
ฮะ คุณแล้วไปพี่ กับพี่ เออ อยู่ข้างในพุ่นแหละเนาะมองเขาเจ้าขายเครื่อง สังฆภัณฑ์พุ่นแหละ ไป โอ้ยฝนตกถึกหัวฝนตกถึกหัวอันนั้นคือสิมืดๆแน่เด้อพี่น้องเพราะว่าไปเพราะว่ามันแสงหน่อยเนาะเนี่ยหลังจากกินเฟอแล้วเราก็พาพี่น้องย่างเข้าสู่ตลาดเพราะว่าสิเลือกซื้อเรื่องหาเครื่องไปสังฆทานเนาะพี่น้องอ่ะมิลดาเนี่ยมันก็มีหลากหลายเนาะพี่น้องเพราะว่า
สบายดีพี่
เอาสบายดีสบายดี
ถามดูอะแต่ฟ้าถามดู
ทำยังแผ่นทองมีบ่
มี
มีมีเพิ่น
ขายแผ่นอะไร
ห้าพัน
เอาสามแผ่น
ห้าพันบ่ถึงสังฆทานพันเจ้าอันแบบนี้อันเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
โอ้เจ็ดสิบ
รูดอยู่คุณสิเอา
โอ้
แผ่นหาพันมันบ่
ตัว
ฮะ
ตัวนี้เซนซาว
โอ้โหน้ำอีแม่เราเสียไปเห็ดเรียกแต่งเนี่ยเขาใช้
เดี๋ยวเราสิเอาคันมักบิง
อาจับเนาะจับให้น้องหน่อย
เก้าหาพันชุดหนึ่ง
ขีดนะ
หลังจากที่นี่ได้นางผ้าขาวผ้าตูกนะนาง
บ่ไปเบิ่งอยู่กูก็ได้บ่
อันนี้คือสาวลาวก็ได้ต้นหมกเบง
ไปเบิ่งหาเบิ่งก่อน
อืมปลาพี่น้องอันนี้ก็หมกโคอันนี้ก็ไก่
สื่อไหม
โดยอันนี้ปลาเด็ดเดียวอันนี้ก็นี่อาหารแบบขนมหวานเจ้าเสียไปยัง
อีแม่แล้วจะไปเฮ็ดบุญให้แม่ย่าเด้
เออนี่สิ
ซอยร้านไงเจ๊เขาก็เห็นเนี่ย
ฮะก็เห็นบ่
น้องวีเอาเงาะบ่ลูก
อ๋อโลเท่าไหร่
โลสิบหาอันนี้โลสี่สิบ
น้องเอาเงินโลเท่าไหร่
โลสี่สิบ
โลสี่สิบเบิดแม่นบ่
เอาเงินเอาครึ่งโลเพิ่นเอาตัวใหญ่
เอาเอาลูกน้อยบ่ลูกคือเอาลูกใหญ่
เอาลูกใหญ่
เอาลูกใหญ่โลสี่สิบพันพี่น้อง
ตั้งมันมาอันนั้นเฮาอีดีเด้
อันนี้เด้
บ่บ่เอา
เอาเครื่องโลบอกแล้วแล้ว
โดยเอาครึ่งโล
ครึ่งโล
ไกลจัง หกขีดเนาะหายเลยเช้าพัน
โดยเอาได้แม่ลุงจะมาเอาเจ้าเดี๋ยวให้น้องจอยซื้อก่อนเนาะให้น้องอืมเฮาก็มาเลาะตลาดหลังจากสิซื้อเครื่องสังฆทานเพราะว่าเฮาสิเตรียมของไว้เมียนสังฆทานเอาแต่มังคุดนะ
เก็บของให้เขาในบักละ เออเพราะว่าแม่เรากินมังคุด
เออ
มามาท้องไอ้น้องนะยังไปเสียแต่เงินไหล
มีหลากหลายก็คือหมักแตงกับหมักถั่วแล้วก็หมากลำไยเนาะพี่น้องช่วงนี้ลำไยกำลังหลายเพราะว่าลำไยอยู่เฮือนเฮาก็ดกซะเหลือเกินนะอืม
นี่แม่เพิ่นบ่มี
น้องจอยเมาเมาเมาเครื่อง
เอาบ่ซื้อจังนั้นบ่มี
อืม ร้อยเอาอยู่อันนี้
บ่พอแล้ว
หรือ
มากับสาวน้อยส่วนแต่เบิดเงินอยู่พี่น้อง
เออ
ขอบคุณเฮาหา
โอ้อืมอิหยังวะนี่
เป๋าเงินแล้วเนาะเมื่อยมากเลย
อืม
บาทคือว่า
เฮาสิไปเรื่อยๆพี่น้องคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องไปเพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องก็คือสาวลาวสิถวายมีผ้าไตรคู่หนึ่งแล้วก็เทียนสองคู่เนาะแล้วก็เครื่องสังฆทานแล้วก็พร้อมต้นเนาะเพราะว่าสาวลาวสิไปถวายเครื่องสังฆทานแล้วก็ถวายหวานเนาะสาวลาวสิเฮ็ดหวานลงไปถวายประมาณสิหม้อใหญ่ๆหนึ่งนี่แหละพี่น้องถือว่าก็ถือว่าใหญ่เติบอยู่ได้พี่น้อง <laughs> หมอหมอหวานน่ะสิหวานข้าวสังคูร้อยหมักแตงประมาณนี้หั้นนะพี่น้องเดี๋ยวข้าวสังคูร้อยหมักแตงแล้วก็เป็นข้าวรสซองเนาะพี่น้องแต่ในมื้อในมื้อที่สาวลาวเขาพันมื้อที่สาวลาวลงไปถวายพู้นแหละจังสิลงไปเฮ็ดลงไปถวายพร้อมกันเพราะว่าตอนนี้สาวลาวเพิ่งมาจากตัวเมืองเนาะเผื่อว่าไปซอกซื้อเครื่องมาไว้กะเกียมทำบุญตอนที่วันเข้าพรรษานี่เนาะถ้าผู้ใดอยากอุปโมทนานำก็ขอเชิญได้เด้อเนาะพี่น้องเพราะว่าสาวลาวยินดีเป็นสะพานบุญให้แล้วแต่ศรัทธาของไผลาวเนาะอันนี้ก็บ่ได้ว่าไผเนาะพี่น้องแล้วแต่ว่าผู้อยากเฮ็ดผู้บ่อยากเฮ็ดกันอันนี้คือสาวลาวบอกแผ่บุญเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็สิได้อำลาพาจากแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อในคลิปนี้ก็เอาบุญมาฝากเนาะพี่น้องเว้าง่ายๆก็คือเอาบุญมาฝากในมื้อนี้แล้วมื้อวันเข้าพรรษาเฮาจังพบพ้อกันอีกเทื่อเนาะบ๊ายบาย สบายดีแม่ยาย
สบายดี
แม่ยายเห็นยังเนาะ
นี่ท้องแง่
แม่ยายยิบทงแยงพี่น้องเอ้ย
เออ
ยิบทงแยงไว้เห็นหยัง
เนี่ยใส่ปูใส่ปลาใส่จิโร่จินาย
บ้าแม่ใหญ่ยิบทงแยงพี่น้องเมียนใส่ปูใส่ปลาแล้วอะเราเห็นฝนตกเบิดมื้อตอนนี้สาวลาวก็สิลงโลกหญ้าก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวให้แม่ใหญ่อยู่เฮือนคนเดียวก่อนเนาะเอาสิลงโลกหญ้า